เขาบอกว่ายืนถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
ถ่ายรูปกันก่อน ร้องได้ทุกเพลงเลยนะฮะเนี่ย
แซวแซวเขาเหรอแซว อะไรนะฮะอ๋อ
เดี๋ยวผมรบกวนขอป้ายไฟทั้งสองบ้านเข้ามาติดเป็น background ข้างหลังนี้หน่อยได้ไหมฮะเดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพร่วมกัน ทั้งบ้านของน้องฟลุ้คแล้วก็ของพี่โอมครับเอาเอามันเบียดๆมาตรงกลาง
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับผม
ยิ้มเลยยิ้ม
ขยับมานั่งฝั่งนี้ได้นะครับผม
ฝั่งฝั่งข้างๆนะครับผมฝากฝากกระจายกระจายมาอยู่ฝั่งนี้หน่อยได้ไหมฮะ ตรงนั้นตกขอบนะมาสักสามแถวครับผม ตกขอบตกขอบตกสังเกตนะฮะฝั่งฝั่งตรงนี้มามาย้ายมาอยู่ตรงข้างๆฝั่งนี้ฮะ จะได้ balance กันครับผม โอ้นี่ป้ายไฟ ยุบยับไปหมดเลยนะฮะ มีกี่ป้ายเปิดไฟให้หมดนะระวังแบตหมด ใครไม่มีป้ายไฟก็มือถือไหมแฟลชไหม อ่ะมามาอีกป้ามาอีกได้ไหมฮะมาอีกได้สักสิบคนนะกลุ่มข้างๆสุดเลยอะฮะมามาหน่อยฮะผมจะได้ช่วยกัน balance จะได้ภาพออกมาจะได้สวยงามครับผม เอาแฟลชดีไหม ได้ครับผมได้ได้ได้ฮะ ซ้อซ้อซ้อมแฟนมีต <laughs> อ่าโอเคเริ่มมาแล้วครับผม ได้มาถ่ายมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปเร็ว มาช่วยถ่ายหน่อยนะถ่ายถ่ายรูปนี้ถ่ายรูปไอคลิปอ่ะ อ่ะโอเคได้แล้วล่ะ
แล้วจะเก็บหมดไหมครับเนี่ย ทีละฝั่งนะทีละฝั่ง ทำไมเงียบจังเลยครับผม ดีครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ
ภาพนิ่งแล้วครับภาพนิ่งแล้วภาพนิ่งแล้วโอเค ครับหนึ่งสอง ขอบคุณครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงวันนี้เลยฮะ
มีบอกให้ลงด้วย
ครั้งที่แล้วพูดกับพี่โอมไงครับผม <laughs> ก่อนพี่โอมถ่ายไง
อ๋อ ครับ ส่งให้ด้วยส่งให้ด้วยให้ด้วย โทรศัพท์ ขอไฟหน่อยครับ อ๋อเห็นฮะ อยากมีรูปใส่แว่นบ้างฮะ จ๊าบยุคนู้นฮะจ๊าบจ๊าบยุคนู้นJOOX ยุคนี้อ่า
ยุคยุคนี้
ฝากด้วยนะครับผม กับเพลงของเราเพลงอะไรครับ
อลิยูครับผม
Only You
วันไหนอะฮะ
ตอนนี้เรากำลังถ่ายทำอยู่นะครับผม
<laughs>
ครับ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ใช่ฮะ ก็คาดว่าภายในเดือนนี้แหละเนาะ
ใช่ครับผม ชอบเพลงไหนกันบ้างครับ
<laughs>
อืม <laughs>
ไม่ค่อยยอกันเลย นี่เราถ่ายไปด้วยคุยไปด้วยเนาะ ครับ
พี่โอมจะร้องไปด้วยก็ได้ครับผม
ครับ คาสเซ็ตครับ ไม่ไม่ทันครับผม <laughs> ทันทันครับตอนเด็กเคยขโมยของพ่อมาอยู่ครับผม มาเคยไหมเรา
ผมไม่ทันผู้เกิดมาก็จุกแล้ว
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย เงียบเลย
สักครู่นะครับ
โอเคครับ
ตรงฝั่ง
ไม่ไม่ไม่
ครับผม
ครับ <laughs>
ก็ อ๋อ ขาวจั๊วะเลยฮะ
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาหากันนะฮะ
ขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาร่วมงานแถลงข่าวนะครับงานจูกวันนี้ก็จริงวันนี้
เปิดตัวเพลงครับผม
ฝากเพลง Only You ของพวกเราด้วยนะครับผมอ๋อก็ถือว่าเราเราเป็นทีมเดียวกันแล้วฮะพี่พี่โพลีแคทเราเมื่อกี้เราเรียบร้อยแล้วฮะรวมทีม
ครับ ครับ อะไรนะครับ <laughs>
นะ
ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างต่อนะครับผม
ครับผม เราจะไปรวมตัวอยู่ข้างล่างนะฮะครับ
โอเคนะ โอเค เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องต่างคนก็ต่างแบบว่าไปทำงานกันต่ออีกแล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างอีกแป๊บหนึ่งก่อนนะครับผม โอเคนะฮะ
โอเคฮะค่อยๆลงไปนะฮะ
ครับผม
แล้วก็เดินเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องลงก่อนนะครับผมเนาะเดี๋ยวให้น้องลงก่อนเดี๋ยวค่อยตามกันไปครับ
โอเคครับ เจอกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะให้น้องลงก่อนเนาะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแกงตลอดแกงอีกแล้วแกงอีกแล้ว
ไปกันต้องไปด้วยกัน